ฮันแน่ใครเคยเป็นบ้าง เวลาจะเติมเกมแต่ละทีเนี่ยรอนานนานวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำนั่นก็คือร้าน ขั้นเทพเติมเกมราคาถูกต้องขั้นเทพ มีบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยมีเติมเกม One Punch Man อีกด้วย ราคาเนี่ยก็โคตรถูกเติมก็เติมไวไวปลอดภัยเพียงแค่ใส่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์ไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยก็รอรับของทางจดหมายได้เลยสำหรับใครที่อยากเติมนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ
บอกก่อนร้านนี้เติมประจำ
โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม THERacheN ในเกม One Punch Man นะครับผมทุกคนวันนี้นะครับก็จะมารีวิว ID นะครับก็คืออายุของเซิร์ฟเวอร์ 613 เนี่ยนะครับได้ทำการเปิดมาประมาณ 33 วันแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามารีวิว ID กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ผมก็ต้องขอเกริ่นกันก่อนเลยนะครับว่า ID นี้นะทีแรกนะ เป็นของใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักเป็นส่วนตัวด้วยนะ แล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ได้ทำการซื้อ ID นี้มา ตอนนั้นเนี่ยมีแค่เจนอสนะครับ แล้วพี่แกเนี่ยก็เติมในทางของเมลประกาศกลางเดือนตอนนั้นด้วยนะ ก็ลองย้อนไปดูได้นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยฝากผมเล่นนะครับผมทุกคน แล้วก็ไปไปมาๆครับ พี่แกเนี่ยเลิกเล่นนะครับผมทุกคนก็คือเลิกเล่นไวมากนะ แล้วก็ยก ID ให้ผมมาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ขายของตัวเก่าแล้วก็มาเล่นตัวนี้มาเติมตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันดูมีอนาคตไกลกว่านะ แล้วสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือได้ทำการงอกเจ้าโกเคสึ UR มานะครับ
俺には普段から怪人駆除。
แบบ SSR บวกแล้วก็โกเคสึมานะครับ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだ
ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับว่าแบบ UR เนี่ยเดือนหน้าที่จะมาถึงเนี่ย
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
ต้องเอา 100% นะครับผมทุกคน
暇なお前と一緒にさ。
แล้วก็ในทางด้านของโกเคสึเนี่ยนะครับในวันนี้ที่ผมเปิดไปเนี่ยโกเคสึใช่ไหมมัน เปิดการันไม่ถึงการันตีนะแค่120ใบนะใครที่ดูคลิปก็น่าจะรู้นะครับ ก็ถือว่าดวงดีมากเลยนะ เปิดใบแรกได้หินนะครับแบตมาก็อยากได้แบบนั้นบ้างนะครับผมทุกคนมา อันนี้ก็รอซื้อตั๋วดำกลางเดือนนะครับผมทุกคน ของทองเราหูคาเด็กเดทเดียวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้อะไร ซึ่งวันนี้เนี่ยผมตีตะขาบใช่ปะ ผมตีเอ้ยผม ให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่คือของทองครับ แรกวิบามานี่ป้องกันความเร็ว นะ เดี๋ยวมาดูทั้งหมดเลยดีกว่า นะ ประมาณ10ชิ้นนะครับ แล้วก็ โอ้โหประมาณ10กว่าชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ติดตัวหนึ่งไหมประมาณ14-15ชิ้นเลยนะ ของทองที่มีป้องกันเนี่ยโอ้โหใครให้เกลือกว่านี้เม้นมาเลยครับ นี่นะ HP ป้องกันป้องกันโจมตีป้องกัน HP ทุกอย่างเนี่ยต้องมีป้องกันติดมาตลอดนะครับผมทุกคนโอ้โหถือว่าเกลือจัดเลยนะของทอง แต่ว่าอย่างอื่นของทองเราก็ไม่ค่อยเกลือมากนะครับ นี่นะก็พอมีมาเล่นได้อยู่นะ โจมตีความเร็วโจมตีโจมตีนะครับ มีเลือดมีเนื้อ <laughs> ไม่ใช่ มีเลือดมีความเร็วอะไรมาเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าของโจมตีความเร็วเนี่ยอย่างเนี้ย ขาดโจมตีไปอยู่นะ โอ้โหแล้วก็คือแบบไม่ได้เลยนะก็คือได้ยากมากเลยนะครับผมทุกคน นะ ก็ตัวอื่นเนี่ยนะครับ
俺には普段から怪人駆除の
ก็ถือว่าได้อยู่นะ
もう少し C 級から出直したらどうかしら。
เดือนนึงเนี่ยประมาณของทองนี้ก็ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละอันเนี้ยตั้งแต่ของโจมตีแล้วตามนะทัดเบอร์มากิแต่ว่าแบบมันไม่มีไงนะครับเกียร์โลประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวมารีวิวตัวละครก่อนนะจีนอสพลัง1,260,000นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ การ buff เนี่ยนะครับผมเนี่ย
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して、
ได้ทำการรีนี่นะเปิดตอนตีตะขาบมาเนี่ยนะครับได้การ
暇なお前と一緒にするの。
buff ฮีโร่สีทองมานะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นร้านแรกร้านเพชรสีมานะครับแล้วก็เอามารีเพชรเยอะมากนะใช้เพชรเยอะมากแล้วก็กุญแจเยอะมากนะ ได้โบนัส speed มา2แถวนะครับก็ถือว่าเอามายัดให้แบตแล้วก็รอแบตเลยนะครับผมทุกคนแต่ตอนนี้ผม411นะความเร็วก็คือแบบน่าจะช้า ช้ากว่าอันดับ1อยู่แล้วแหละนะครับ อันนี้ก็เก็บของรอทำแบต UR นะครับผมทุกคนถ้าแบต UR มาตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละนะครับ
さっさと要件を話せ。
อันนี้ก็ buff speed มาหน่อยๆนะแล้วก็ตัดรถไปนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเป็นเมลตากาศครับผมอันนี้เป็นตัวกลางเดือนที่แล้วนะครับก็เปิดมานะเอามามีโล่อมตะนะครับแล้วก็ ulti มันเนี่ยมีชำนาญบทขยี้นะครับก็คือแบบ แปะชำนาญบทขยี้ไปแล้วก็ตัวเนี่ยมัดดำนะครับก็คือยิงแรงจัดๆเลยนะทุกคน แล้วก็โกเคตึกครับขาดไม่ได้นะครับก็คือ passive มันนะครับก็คือทำการมอบโล่เป็นแถวไม้กางเขนให้เพื่อนนะ passive 1นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะก็ถือว่าเอามารับตีน8เดือนหน้าได้ดีเลยนะครับ หมดอะไรก็ใช้งานได้นะผ่านด่านได้นะตัวนี้ก็ถือว่าดีนะก็คือ ulti ก็แรงนะครับผมเน้นไม่ใส่เลือดนะครับเพราะว่าเอามายืนถึกๆนะครับไม่เน้น damage อะไรนะครับเจ้าโกเทสึ
よせ、無駄だ。
แล้วก็แบตครับ ตัวที่ยืนหลังมันอ่ะก็ได้เพิ่มความเร็วเหมือนกันนะแค่ตัวเดียวนะครับ แค่เร่งความเร็วมานะครับแล้วก็โก
黙って見て。
SR บวกเนี่ยที่แรกก็จะทำมาเล่นนะครับแต่ว่าเปิดโก UR ก่อนนะก็ได้โปรแตกตรงนี้ไปนะครับอ่ะก็รอแบตมานะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ใช้เป็นคอเกียร์โลนะผม แล้วก็ ทักเบอร์มากินะฮะตัวอื่นก็มีนะครับ นะหน้ากากหวานอะไรเนี่ยไม่ได้ปั้นมาเล่นเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้มารีวิวอะไรนะมา เดี๋ยวมาดูอันดับกันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม map LINE Rangers แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปที่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมทั้งวันทั้งคืนถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ซึ่งแอปพลิเคชัน UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาท ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลด UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป กดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับโค้ดส่วนลด แล้วก็เพชรเนี่ยนะครับเพื่อไปใช้เป็นส่วนลดได้ฟรีๆเลยนะครับ UgPhone โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ รออะไรล่ะ ดาวน์โหลดเลยสิครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ 7 นะ ถ้าเปิดพลังเนี่ยผมได้ประมาณ4ล้านนิดๆนะครับ ก็ประมาณ top 3นะ แต่ผมยังไม่เปิดนะครับ ก็อันดับหนึ่งก็เป็นพี่ลินนะครับ7ล้าน5เนี่ย ตึงจัดๆนะ พลังกลยุทธ์เนี่ยได้เยอะจัดนะเวล75นะครับอันดับ2เบิร์ดเดย์ครับ น่าจะพลัง5ล้านแล้วมั้งเนี่ยนะครับ เรื่อยๆนะครับ ถือว่าตึงนะอันดับ3มิชครับผมมีโกมีด้วงนะ ก็ตึงนะอันดับ4อพอลโลอันดับ5น่ารักนะ อันดับ6เนี่ยเป็น ID เก่าผมเองนะครับ ที่ได้ขายไปนะครับ ก็ได้ปั้นแบตแล้วก็โบลอสเออาร์บวกไปนะ มาอันดับ8ก็ตึงอยู่นะ ตึงทุกคนเลยนะเติมนี้นะ ใครที่ยังไม่บิดเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะ อันดับ10นี่ตึงจัดๆเลยนะครับผมทุกคน น่าจะต่างชาตินะครับโอ้โหมีลุยริวจีนอสอ่ะอาวุธ3ดาวด้วยนะครับพานามอยู่อันดับที่19ครับผมตื่นสายอะนะไปโรงเรียนแล้วก็มาดันช้านะ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับ3ครับผมเป็นจีนอสนะครับกิวก็อยู่อันดับ1นะครับกิวอบิชนะครับ เราเดี๋ยวไปตีลานประลองให้ทุกคนดูกันดีกว่านะ ว่าเราชนะใครบ้างนะ เราน่าจะแพ้คุณอพอลโลแน่นอนครับผมทุกคน เพราะว่าลุยริวพัส2อาวุธ3ดาวนะครับ แต่ว่าคุณน่ารักเนี่ยน่าจะชนะได้อยู่หรือเปล่ามา ขอจัดทีมหลักไปก่อนนะครับ นี่นะ เอาต้อง โกแจกโลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูด้วยว่าจะชนะได้หรือเปล่าเอ่ย ปึ๊บ โอ้แพ้จะจัดเลยครับจังหวะนี้ น่าจะแพ้ที่ลุยริวของเขานะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะ เรา รอแบบ เดือนหน้าก็ได้นะครับ โอ้โห แล้วยิงมาเท่จัดๆเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเขามีไล่อันติตึงๆเลยนะ มีตุยริวเนี่ยเราแพ้นะครับ มาตีอันดับ4ก็ได้นะ อันดับ4เป็นยังไงเอ่ย ชนะอยู่นะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็ดวลข้ามเซิร์ฟมันก็เปิดแล้วนะครับ ไอ ดวลหอดวลเกียรติยศอะผมเลเวลไม่ทันอะโคตรเสียดายอะแล้วมันรีนะครับ แล้วของตามเนี่ยเยอะมากเลยนะผม โอ้โห เซิร์ฟนี้ก็ คนเวล75ไวๆก็หลายคนอยู่นะ หลายสิบคนอยู่นะครับ ก็คือผมไม่ทันในหอเกียรติยศนะ ก็คือแบบโอ้โหตามคนอื่นช้ามากเลยครับ เพราะว่าแม่งได้ของเยอะจริงนะ แล้วคือมันรีตีตันด้วยนะครับ ไป มาโดนดวงอชุราโหมดกระโดดโอ้โหมาครับ9แสน damage เพิ่มเลือดไปครับ ติดไม่ดับไม่ย่อท้อไปครับจังหวะนี้ พี่ผมน่าจะอันดับ3นะครับ เอ้ยอันดับ4นะครับ เพราะว่าแพ้คุณน่ารักคุณอพอลโลแล้วก็ลิลินนะครับแต่ว่ารอแบตมาเจอกันครับผมทุกคนมา meta นี้ใครจะได้ อยู่ ถูกไปเลยครับชำนาญบทขยี้ ตึงจะจัดจริงๆครับเจ้านี้ชำนาญบทขยี้มา เขาไม่มีลูกใบใช้แล้วนี่นะโกเฮกแบกมากเลยนะครับเหลือฝั่งละ4ตัวนะครับเพราะว่ามีโล่โกนะ ก็คล้ายๆแบบโล่เกลิวแบบประหยัดนะครับ เกลิวมันเป็นคอนะโกมันเป็นตัวนะครับก็ถือว่าประหยัดนะก็คุ้มๆนะ ไม่รู้ตู้ไปยังนะโกน่าจะไปแล้วแหละ ปึ๊บนี่ ผมก็ไม่ได้จัดอาวุธโกนะครับเพราะว่าไม่ได้เอา damage อะไรมากนะครับเอามายืนแจกโล่ให้เพื่อนๆพอนะครับแล้วก็ยืนนี่นะ ทุบหินมันก็แรงอยู่แล้วนะครับมา อาชูราโหมดโอ้โหนานจังอะ นานนะครับ กี่ turn ครับเนี่ยมาขอยัดข้ามไปก่อนนะมาจีนอสยิงปิดเกมหรือเปล่า4 ล้าน damage ครับเจ้านี้เผาไปโอ้โหไม่เข้าครับติดโล่นะก็ชนะมาได้อยู่นะ นี่นะที่ผมบอกก็หอเนี่ยมันไม่ทันจริงๆนะแล้วก็ทางด้านของนี่นะดวงข้ามเติบมาเดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ดูคนหนึ่งนะครับโหเจอคุณอพอลโลพอเลยนะเจอคุณหงิดครับผมมา น่าจะชนะหรือเปล่านะ เขาเติบ607ด้วยนะห่างไกลอยู่นะมาไปเราได้เปิดก่อนครับผมล็อกลูกใบไปก่อนลูกหนึ่งนะครับมาแล้วก็ไล่ ulti กลยุทธ์อะไรไปนะครับผมทุกคนมาแล้วเขาก็มีไล่ ulti ครับโอ้โหไก่ย่าง5ดาวมาอย่างแรงเลยครับเจ้านี้แล้วก็โดนมาเป็นครับใส่เกียร์โลน่าจะล้มครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในโล่นะยังหวะนี้ยังไงโดนไล่โจมตีหมดเลยครับผมกลยุทธ์อะไรผมก็ยังไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวไปเปิดกลยุทธ์ให้ดูครับผมจังหวะนี้ทุบหินไป มานี่ยังไงต่อโดนยำมารัวๆครับ ยำยียำย่ำแขนมาครับเจ้านี้ปึ๊บปึ๊บ มายังไงต่อลูกใบหมดแล้วนะครับตาจีนอสของเราได้ยิงบ้างนะครับมาจีนอสเขาไม่ยิงแล้วนะครับผมมา ตอนนี้จีนอสขอกระโดดไปยิงหน่อยครับไม่มีตัวโล่อะไรแจกโล่นะน่าจะล้มเลยหรือเปล่ามาเกือบ5 ล้าน damage แล้ว damage เผาไหม้ไปเผาไหม้ไปโอ้โหติดโล่ของตัวอะไรเอ่ย มาไม่เป็นไรครับผมทุกคนไม่เป็นไรครับแล้วก็ระเบิดแปะแปะไปนะครับข้ามเติบก็น่าจะติด top ให้ไปเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเข้า top ไปได้ก็น่าจะโดนยำเหมือนเดิมนะมากลยุทธ์ของผมนะครับก็มีที่เล่นก็คือห้ามขยับแน่วแน่นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เมื่อวานเนี่ย rate กลยุทธ์ rate up เลือดเย็นมันเพิ่งไปนะครับผมก็ได้มาแค่นี้นะทองไอเดียใบเดียวนะอันดับอื่นก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากนะโอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับก็ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนมาใครที่ยังเล่นอยู่613นะครับก็ add มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม